ผู้ชมหายไปแล้วนะครับต้องเรียกผู้ชมกลับมาใหม่ ทดสอบไมโครโฟนนะครับฮัลโหลตอนนี้เราอยู่กันในงาน Motor Expo สองพันห้าร้อย ห้า Motor Expo ในบูธ Geely นะครับเราอยู่กับกระบะไฟฟ้า RIDDARA นะครับ จากที่ผู้ชมหายไปแล้วขอเช็คครับ ชาวชาวสาว ชาวเที่ยวได้ไรทุกท่านนะครับมาเมื่อกี้ ไมโครโฟนมีปัญหานิดนึงตอนนี้ที่ที่งานว่าได้ไหม ไม่ได้อยู่ เออเป็นที่ YouTube แล้วนี่ ไม่เอาผมถือไลฟ์ก็ได้นะถ้ามันไม่ได้ยินจริงๆเนี่ย
น่าจะต้องถือ แล้วกับกล้องหน้าหลัง ได้ยินแต่ว่าพอ
อืมเป็นเพราะอะไร อืมพอไลฟ์แล้วไม่ไม่เข้าไปเลย YouTube นี่
ไม่แน่ใจอาจจะ ใช้ไม่ได้หรือเปล่า เพราะมันบอกว่าบางฟีเจอร์ใช้ไมค์ ใช้ไมค์แบบ
ไม่สายอย่างนี้หรอ
ใช้ไมค์แบบ wireless ear wireless ได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยบาง
อืมอะไรเนี่ย ไม่ได้ยินใช่ไหม
ไลฟ์
อ่ะ แปลว่าเป็นที่ YouTube แล้ว
ได้ยินแล้ว
เพราะว่าเราเดินเข้ามาใกล้หรือเปล่าหรือว่ายังไง
เนี่ยเพิ่งได้ยิน เหมือนเมื่อกี้ตอนโทรศัพท์เข้าอ่ะ จะได้ยิน แต่พอโทรวางโทรศัพท์ไปไม่ได้ยินแล้ว อาจจะต้องไปเซตที่ตั้งค่าใหม่ข้างนอก หรือจะต้องถือไว้
ต้องถึงแล้วจริงเหรอ